ฉลามชอบงับลูกอม ตั้งแต่เกมนี้เปิด Open Beta มาเนี่ย คนที่เล่นหรือดู Closed Beta มาก่อนก็จะแบบนี่ครับ meta น้ำแข็งนู่นครับ meta น้ำแข็งนั่นครับ meta น้ำแข็ง แต่ในที่สุดผมก็ได้ลองเองสักที ตัวละครนี้มันจะ meta อย่างที่น้ำแข็งบอก เอ้ย อย่างที่คนอื่นบอกเอาไว้หรือเปล่า มารับชมกันใน Ellen Character Guide แน่นอนครับตัวละครนี้เป็นตัว limited ตัวแรกของเกม มันก็คงจะ meta แหละอยู่สักพักหนึ่งเดี๋ยวผ่านไปสักพักก็ไม่แน่ใจว่าจะมีตัวอะไรออกมาแทนเร็วแค่ไหนอะนะ ตอนนี้ก็เฉิดฉายไปก่อน ตัวละครเอเลนเนี่ยเป็นสายโจมตีรุนแรงหรือก็คือ DPS นั่นแหละธาตุน้ำแข็งนะครับ โดยที่ตัว skill ของเอเลนเนี่ยการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการตีความเสียหายกายภาพนะ แต่ว่าตัวของเอเลนเนี่ยสามารถตีเป็นน้ำแข็งได้ ถ้าเกิดว่าคุณมี stack Flash Freeze คุณจะเห็น stack นี้เนี่ยที่ใต้หลอดเลือดของตัวเอเลน โดยวิธีที่สามารถเพิ่ม stack อันนี้ได้เนี่ยคุณจะต้องทำการกดปุ่มหลบเนี่ยค้างเอาไว้ ถ้าเกิดว่าคุณกดปุ่มหลบค้างเอเลนจะเข้าสู่สถานะโรมมิ่งมันจะเป็นการวิ่งแบบ sprint เลยอะซึ่งในขณะที่ตัวละครวิ่งอยู่เนี่ยคุณสามารถกดปุ่มโจมตีปกติเพื่อทำการโจมตีได้ ถ้าเกิดว่าคุณโจมตีในขณะที่คุณวิ่งอยู่เนี่ยคุณจะได้ stack Flash Freeze เนี่ย1 stack แต่ถ้าเกิดว่าคุณกดปุ่มโจมตีค้างในขณะที่คุณวิ่งอยู่เนี่ยคุณจะได้ stack Flash Freeze เนี่ย3 stack ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมี stack นี้อยู่เนี่ยการโจมตีกายภาพของเอเลนเนี่ยจะกลายเป็นความเสียหายธาตุน้ำแข็ง โดยที่ stack 1 stack เนี่ยสามารถเปลี่ยนการโจมตีกายภาพ1 combo ให้กลายเป็นธาตุน้ำแข็งได้ ถ้าเกิดว่าคุณมี3 stack เนี่ยคุณสามารถคลิกโจมตีปกติรัวๆจนจบ combo ได้เลย มันก็จะกลายเป็น damage น้ำแข็งทั้ง combo ไปเลย เพราะว่าตี combo โจมตีปกติจนครบ combo ครั้งหนึ่งก็ใช้3 stack พอดี คือจริงๆ skill หลบเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์เยอะมากนะครับ มันมีทั้งพุ่งตัวหลบหลีกธรรมดาหลบหลีก Perfect Dodge เข้าสู่ในสถานะโรมมิ่งมีพุ่งตัวพุ่งโจมตี พุ่งโจมตีค้างอีกเอาเพราะงั้นผมขอยกมาพูดแค่ 2 อันก่อนหน้านี้ที่ได้ใช้งานบ่อยๆกันแล้วกันเนาะ ถัดมาคือ skill support นะครับ skill support ก็ไม่ได้มีอะไรมาก มันจะเป็น skill parry ซะส่วนใหญ่ คุณก็แค่กดให้ตรงจังหวะ parry แล้วก็ตีสวนแค่นั้น ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ได้ stack เพิ่มหรืออะไร เป็นแค่การ parry แล้วก็สวนทำ damage เฉยๆส่วน skill พิเศษเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณกด skill พิเศษแบบธรรมดาเนี่ย เอเลนจะทำการสะบัดหางโจมตีไปข้างหน้า สร้างความเสียหายน้ำแข็งเฉยๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บพลังงานจนปุ่ม skill พิเศษมันสว่างเนี่ย มันจะกลายเป็น skill พิเศษแบบ X โจมตีเหมือนเดิม แต่สร้างความเสียหายมากขึ้น และเมื่อคุณโจมตีด้วย skill โดนศัตรูเนี่ย คุณจะได้ stack Flash Freeze 1 stack และหลังจากปล่อย skill แล้วเนี่ย คุณสามารถโจมตีปกติขั้นที่ 3 ได้ทันที หรืออีกทางเลือกหนึ่งก็คือ พอคุณกดสกิลเอาหางฟาดแล้วเนี่ย คุณสามารถกดปุ่มสกิลซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้ ถ้าเกิดว่าคุณมีพลังงานมากพอที่จะกด ถ้าเกิดว่าคุณกดปุ่มสกิลซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นการสร้างความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้นอีก และก็ถ้าเกิดว่าตีโดนศัตรูเนี่ย ก็จะได้ stack Flash Freeze เนี่ยเพิ่มอีก1 stack ซึ่งเหมือนเดิมครับ หลังจากปล่อยสกิลนี้แล้วคุณสามารถข้ามไปตีการโจมตีปกติขั้นที่ 3 ได้ทันที แล้วก็สกิลแบบพิเศษ X ทั้ง 2 อันเนี่ยระหว่างที่คุณใช้คุณจะเป็นอมตะนั่นเอง ถัดมาคือสกิลต่อเนื่อง สกิลต่อเนื่องคือ chain combo ครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำมอนล้มได้ คุณจะเห็นหลอด chain combo ขึ้นมาด้านล่าง อันนี้แหละคือสกิลต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าคุณสลับสกิลต่อเนื่องมาที่ Ellen เนี่ย Ellen จะกระโดดลงจากฟ้า แล้วก็ลงมาทำ damage น้ำแข็งที่พื้นนั่นเอง ส่วนสกิล ultimate เนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณสามารถเก็บแต้ม decibel rating เนี่ยถึงขีดสูงสุดได้ก็คือ 3,000 แต้ม ใครยังงงเรื่องระบบ ultimate อยู่ก็ดูตรงซ้ายมือของจอนะครับ ถ้าคุณตีไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะเห็นเหมือนมันเป็นแต้ม combo แต่จริงๆแล้วมันคือแต้ม ultimate ถ้าเกิดว่าคุณเก็บถึง 3,000 เนี่ย คุณจะสามารถใช้ ultimate ได้ 1 รอบ โดยที่คุณจะต้องเลือกว่าคุณจะใช้ ultimate ของตัวไหน เพราะว่า ultimate ตัวละครในเกมนี้มันใช้รวมกันทั้งทีม โดยใช้แต้มที่อยู่ตรงนี้นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคุณเก็บถึง 3,000 แล้วคุณกด ulti ของ Ellen Ellen จะทำการกระโดดขึ้นไป และก็ทุ่มลงมาสร้างความเสียหายน้ำแข็ง ถ้าถามว่าจริง ๆ แล้วตัวละครนี้จะอัพสกิลไหนเป็นหลัก จริง ๆ ผมอยากจะบอกว่าต้องอัพทุกอันแหละ เพราะว่าทุกอันแทบจะมีการทำ damage หมดเลย ซึ่งเราเป็นตัว damage หลัก เราใช้ทุกสกิลอยู่แล้ว แต่ถ้าให้เอาอัพหลักๆก่อนเนี่ย มันจะมีโจมตีปกติแน่นอน อันนี้ได้ใช้แน่นอนครับ ถัดมาก็คือสกิลพิเศษ และก็สุดท้ายก็คือสกิลต่อเนื่องหรือสกิล ultimate นั่นเอง ที่เหลือค่อยอัพตามมาก็ได้ หลักๆ คือตัวนี้เน้นตีปกติเข้าว่านั่นแหละ ทีนี้เรามาดู passive ด้านบนบ้าง passive ในเกมนี้เนี่ยจะต้องอัพตามตัวอักษรนั่นเอง คือมันจะเริ่มจาก A B C D E F ซึ่งคุณก็ต้องอัพ A B C D E F เรียงไปตามอักษรเนี่ยแหละ ซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะบวก stat ให้กับตัว Ellen นั่นเอง ทางด้านของแถวบนก็คือตัว A C แล้วก็ E เนี่ยมันจะบวกเป็น cri rate ที่ 4.8%และก็เพิ่มเลเวลของสกิล passive หลักให้1เลเวล ส่วนแถวล่างที่เป็น B D แล้วก็ F เนี่ยคุณจะได้ base ATK อย่างละ 25 และแต่ละอันก็จะบวกเลเวลสกิลของ passive หลัก1เลเวลนั่นเอง ส่วน passive หลักของตัวนี้เนี่ยในขณะที่คุณใช้โรมมิ่งหรือวิ่งเร็วอยู่เนี่ยแล้วคุณใช้การโจมตีแบบชาร์จเนี่ยหรือคุณกดโจมตีปกติด้วยการใช้ stack Flash Freeze เนี่ยมันจะเพิ่ม crit damage ให้กับการโจมตีปกติครั้งนั้นนั่นเอง ถัดมาคือความสามารถเพิ่มเติม ผมขอเรียกว่าความสามารถเวลาจัดทีมแล้วกัน ถ้าเกิดว่าคุณจัดทีมได้ตรงเนี่ยคุณจะได้ความสามารถเพิ่มเติมของตัวละครนั้นๆนั่นเอง ของ Ellen คือถ้าเกิดว่าในทีมมีตัวละครที่เป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกัน หรืออยู่ฝ่ายเดียวกับตัวเอง ซึ่งตัวของ Ellen เนี่ยอยู่ฝ่ายบริษัททำความสะอาดวิกตอเรีย ถ้าเกิดว่ามีใครอยู่ฝ่ายบริษัททำความสะอาดวิกตอเรีย หรือเป็นธาตุน้ำแข็งธาตุเดียวกับ Ellen ในทีมเนี่ยขอเพียงอะไรก็ได้ครับ 1 อย่าง คุณจะเอาธาตุน้ำแข็ง 1 ตัวมาใส่ คุณจะเอาฝ่ายเดียวกัน 1 ตัวมาใส่ ก็ได้ passive อันนี้เพิ่มเติมไปเลย ก็คือเมื่อเอเลนสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็ง โบนัสความเสียหายธาตุน้ำแข็งจะเพิ่มขึ้น 3% 10 วินาที ซึ่งสามารถซ้อนทับได้สูงสุด 10 ขั้น ทีนี้มาดูของสวมใส่กันบ้าง ของสวมใส่ในเกมนี้เนี่ยแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับ ก็คืออันนึงคือ W Engine มันเปรียบเสมือนอาวุธ อีกอันนึงก็คือ Disc Drive หรือก็คือแผ่นเพลงนั่นเอง ทีนี้พูดถึงอาวุธหรือ W Engine กันก่อน ผมขอบอกไว้ก่อนก่อนจะเริ่มพูดกันก็คือ ผมอาจจะไม่ได้เน้นในส่วนของ Engine กับ Disc ขนาดนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เกมเพิ่งเปิด แล้วตัวผมเองก็ยังฟาร์มได้ไม่เยอะเลยครับบอกตรงๆ ฉะนั้นไกด์ช่วงต้นเกมมันอาจจะมีแกว่งทางด้านของเรื่อง damage อันนั้นแรงกว่า อันนี้แรงกว่านิดหน่อยก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ Engine ที่ดีที่สุดยังไงก็ต้องเป็นประจำตัวครับ ประจำตัวก็คืออันที่มันเป็นรูปหัวฉลามอันนี้นะ base ATK สูงแล้วก็ได้เป็น sub stat cri rate ส่วนสกิลอาวุธเนี่ยบวกเป็นความเสียหายน้ำแข็งบวก 25%แล้วก็เวลาคุณตีปกติคุณได้ cri rate เพิ่ม 10 ถ้าเกิดว่าคุณพุ่งตัววิ่งเร็วแล้วคุณทำการโจมตีเป็นความเสียหายน้ำแข็งเนี่ยก็จะได้เพิ่มอีก 10 cri rate นั่นเอง คือโดยรวมแล้วเนี่ยคุณจะได้ cri rate จากอาวุธชิ้นนี้เนี่ยประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าคุณอัพเต็มนะ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่าผมยังอัพได้แค่ 30 อยู่เลย มันเหมาะมากๆสำหรับตัวเอเลน เพราะว่าตัวเอเลนเนี่ยมี buff ทั้ง cri damage ให้ตัวเองอะไรให้ตัวเองไปหมดแล้ว ทีมก็สามารถ buff พวกโบนัสธาตุได้พลังโจมตีได้ เพราะงั้นมันก็ขาดแค่ cri rate แล้วล่ะครับ ซึ่งอาวุธนี้ตอบโจทย์มากๆ มันให้เยอะกว่าอาวุธอื่นเท่าตัวหนึ่งอะอาวุธ 4 ดาวเทียบไม่ได้ อาวุธ 5 ดาวอื่นก็ไม่บวกเยอะขนาดนี้ ผมก็คิดว่าควรจะเปิดนะ เป็นอาวุธที่โคตรดีมากๆเลยสำหรับตัวเอเลน อยากเล่นเอเลนสุด จังหวะนี้ยังไงก็ต้องมีชิ้นนี้แหละครับ ทีนี้ถัดมาขอเปิดดูในเว็บละกันนะ ผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลในเว็บมันเอามาจาก closed beta หรืออะไรหรือเปล่า เพราะบางชิ้นผมก็ยังไม่มีไม่เคยเห็นเหมือนกัน บางทีมันอาจจะยังไม่มี rate แหละ มันเลยออกยากเฉยๆ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีประจำตัวเนี่ย คุณก็ลงมาดูที่ rank A หรือที่เป็น Engine กรอบม่วงได้เลยนะ อันแรกที่ผมจะแนะนำก็คือ Cannon Rotter อันเนี้ย มันจะบวกเป็น cri rate เหมือนกัน แล้วก็บวก cri rate ขึ้นไปอีกในสกิลอาวุธ เวลาคุณตีติด cri เนี่ย มันจะได้ความเสียหายเป็น damage ใส่มอน 275%ของพลังโจมตีของเอเลนเป็น damage ให้มอนเนาะ เกิดได้ในทุกๆ 8 วินาที ซึ่งถามว่าทำไมผมถึงเชียร์ให้ใส่ cri rate ทั้งๆที่มันไม่มี buff อะไรเลยเนี่ย เพราะว่าตัวเอเลนเนี่ย buff มันอยู่ใน passive อยู่แล้วที่เป็น cri damage ถ้าเกิดว่าเราสามารถตีติด cri ได้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะดีมากๆ เพราะงั้นการทำอาวุธ cri rate เอาไว้ก่อนเผื่อตอน late game เนี่ยแล้วคุณไม่ได้เปิดอาวุธประจำตัวเนี่ยแล้วตอนนี้มันยังอาวุธน้อยอยู่เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นอันที่ดีที่สุดใน 4 ดาวแล้วนะแต่อาจจะต้องขัดให้มันเป็น 5 ดาวซะหน่อยเนาะจะได้เยอะๆจริงๆแล้วผมก็ไม่ค่อยเชียร์ให้ใช้ต้นเกมเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าเป็นทั่วไปเนาะเพราะว่าคุณเน้นพลังโจมตีไปแล้วอย่าเพิ่งเอา cri มาเกี่ยวเนี่ยมันอาจจะรีด damage ได้ดีกว่าในช่วงแรกแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเปลืองของทำหลายอันก็จริงๆทำเผื่อไว้ทำเป็นอันนี้ไปเลยก็ดีเหมือนกันนะครับถัดลงมาเนี่ยจะเป็นอันแจกนะครับก็คือ Starlight Engine ที่มันเป็นหน้า Super Sentai อะในเกมเนี่ยไอ Engine อันนี้เนี่ยมันถ้าเกิดว่าคุณหลบหลีกสวนกลับก็คือคุณหลบ Perfect Dodge แล้วคุณก็สวนกลับมันเนี่ยหรือคุณกดเปลี่ยนตัวเปลี่ยนเฉยๆไม่ต้องสลับมา parry ไม่ต้องสลับมา chain แค่เปลี่ยนเฉยๆอ่ะมันจะทำให้คนใส่ Engine นี้เนี่ยได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 12% ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณยิ่งขัดเยอะเนี่ยมันสูงสุดก็น่าจะได้ประมาณ 24-25%เนี่ยแหละ ก็ถ้าไม่มีอะไรเลยก็แนะนำว่าใส่อันนี้แหละ เพราะว่าน่าจะได้กันทุกคนนะครับ มันแจกเนาะ แล้วก็อันสุดท้าย 4 ดาวที่ผมแนะนำเนี่ยก็คือ Street Superstar อันนี้ก็มีในเกมแล้วเหมือนกัน ที่มันเป็นคล้ายๆทานุกิอะเนาะตัวสีแดง ได้ sub stat เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็สกิลคือเมื่อตัวละครในทีมใช้สกิลต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าคุณใช้ chain ในทีมเนี่ยมันจะทำให้คนใส่ engine นี้ได้รับชาร์จ 1 ชาร์จ ซึ่งสามารถเก็บได้สูงสุด 3 ชาร์จ เวลาคนใช้เนี่ยใช้ ultimate เนี่ยมันจะทำการใช้งานชาร์จทั้งหมด โดยที่เอฟเฟกชาร์จแต่ละขั้นเนี่ยจะทำให้ ultimate แรงขึ้น 15%ถ้ามี 3 ขั้นก็เอามาบวกรวมกันนั่นเอง ซึ่งถ้าคุณขัดเยอะๆเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับ อันนี้ก็จะเน้นเป็นทางใช้งาน ultimate ซึ่งถามว่าคุ้มเท่าพลังโจมตีหรืออะไรที่มันบวกเป็นโจมตีปกติหรือ cri ไหม ผมยังมองว่าอะไรที่บวกเป็นโจมตีปกติกับ cri หรือพลังโจมตีไปเลยมันจะดีกว่า แต่ ulti ของตัวละครนี้ก็ใช่ว่าจะเบา แค่บางทีมันอาจจะเก็บมากดได้ไม่ตลอดเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูทางด้านของ Disk Drive กันบ้าง คือ Drive ในเกมนี้มันก็เปรียบเสมือน Artifact นั่นแหละ เป็นพวก stat ต่างๆ อะไรพวกนี้เนาะ โดยในเกมนี้จะมี disc อยู่ทั้งหมด 6 ชิ้นนะ ซึ่งแต่ละชิ้นก็จะมี stat ไม่เหมือนกันนะครับทำภาพมาให้ดูเลยแล้วกัน มันจะมีชิ้นที่ 1 1 2 3 เนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายเรียงจากบนลงล่าง ส่วน 4 5 6 เนี่ยอยู่ฝั่งขวาเรียงจากล่างขึ้นบนนะ ชิ้นที่ 1 ฝั่งซ้ายบนเนี่ยจะเป็นชิ้นที่ล็อก main stat เป็น HP flat ไม่ต้องพยายามหาอย่างอื่นนะครับ ส่วนชิ้นที่2เนี่ยมันล็อกไว้เป็น flat ATK ส่วนชิ้นที่3เนี่ยมันล็อกเป็น defense นั่นเอง โอเค อันนี้ต้องมาอัดแก้นิดนึงนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันผิดเนาะ ยังมีเวลาอยู่ยังแก้ได้ ทางของชิ้นที่ 4 ใน main stat ของ Disc เนี่ยมันมีโอกาสออกเป็น cri rate cri damage แล้วก็มีโอกาสออกเป็นการควบคุม anomaly เนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเน้นไปที่ cri damage ถ้าเกิดว่าคุณใช้เป็นอาวุธประจำตัว หรือถ้าเกิดใส่อะไรที่มันบวกเป็น cri rate เยอะอยู่แล้วเนี่ยคุณก็ใส่เป็น cri damage ไป แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่กรณีนั้นก็ใส่เป็น cri rate แทนนะครับ ถัดมาคืออันที่5เนาะ อันที่5เนี่ยผมเคยเข้าใจว่ามันมี damage ธาตุกับความชำนาญ anomaly แต่ว่ารู้สึกว่าตอน Open Beta เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นมี pen ratio เปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็มี damage ธาตุ ฉะนั้นตรงเนี้ยผมขอยังไม่ confirm แล้วกันว่าใช้อันไหนดีกว่ากันระหว่างใช้เป็น damage ธาตุไปเลย กับใช้เป็นเจาะ defense ของศัตรูนะ ไอ pen ratio นี่คือเหมือนคล้ายๆ ignore def แหละ ขอติดไว้ก่อนละกัน ก็ใครได้อันไหนมาก็ใช้อันนั้นไปก่อนก็ได้ครับ ให้รู้ไว้ก่อนว่าไอ pen ratio เนี่ยก็มีประโยชน์นะ มันคือเจาะ def เนาะ ส่วนถ้าได้เป็นโบนัสธาตุก็ใช้เป็นโบนัสธาตุน้ำแข็งนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นที่ 6 เนี่ย มันมีโอกาสออกเป็นความชำนาญ anomaly ซึ่งเราไม่น่าจะได้ใช้เนาะ มีโอกาสออกเป็น impact แล้วก็มีโอกาสออกเป็น ER เนาะ ซึ่งในกรณีนี้ชิ้นที่ 6 เนี่ยใช้เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เป็น ATK เปอร์เซ็นต์ก็ได้เนาะ หรือใครจะใช้เป็น ER ก็ได้ แต่ว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการ gen ER เท่าไหร่ ถ้าเกิดเรื่องวนสกิลในการใช้แบบว่า combo ทำมอนล้ม แล้วก็ทำ damage ได้ตลอดเนี่ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะเล่นมาแทบไม่เจออะไรแบบนั้นเลย ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะจำเป็นจะต้องใส่ ER นะถ้าเอาที่ผมเล่นมานะ เอาความแรงเข้าว่าก็ชิ้นที่ 6 ใส่เป็นพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับ ส่วนทางด้านของ sub stat เนี่ยอันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ จากที่อัดไว้ตอนแรกเนาะ sub stat เนี่ยก็ใช้เป็น cri rate แล้วก็ cri damage เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่าหาได้นะ cri มาก่อน ถัดมาเนี่ยมันมีเป็น pen flat ด้วยนะ มันมีค่า pen flat ด้วยนะ อันนี้ก็เจาะ def เหมือนกัน แต่ว่าอันนึงมันเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนึงมันเป็นเลขแฟลตเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเจาะแตกต่างกันยังไง แต่ว่ามันหาได้ใน sub stat ก็น่าหาติดไว้เหมือนกัน น่าจะเพิ่มความแรงได้ในระดับหนึ่งเลยแหละ แล้วก็สุดท้ายก็เป็น ATK เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้อัดแก้ใหม่ทางด้านของ main stat กับ sub stat ก็ประมาณนี้ครับ ซึ่งอันนี้เสริมนิดนึงนะครับ ใครแบบว่าเล่นเกมอื่นมาแล้ว เวลาคุณตีลง sub stat เนี่ยมันมักจะแกว่งใช่ไหม เกมนี้นะครับ sub stat มันการันตีนะครับว่าได้เท่าไหนเท่านั้นเลย สมมุติว่าของระดับ A ใช่ไหมคุณตีลง defense เนี่ยพอมันลง 1 ครั้งมันจะได้ 10 ถ้ามันลงครั้งที่ 2 มันก็จะได้บวกอีก 10 ลงครั้งที่ 3 ก็บวกอีก 10 ไปเลย stat มันจะไม่แกว่งนะสำหรับเกมนี้ อย่าง ATK เนี่ยผมตีลง 2 รอบใช่ไหมก็มันจะได้ทีละ 13เห็นไหมตีลงอีกรอบนึงเป็นบวก 1 มันก็บวกไปอีก 13 กลายเป็น 26 ไม่ต้องมาสุ่มว่ามันจะลงเยอะลงน้อย คือมันไม่มีแกว่งมันก็ดีอย่างหนึ่งอะเนาะ ทีเนี้ย disc มันก็จะมีเซตของมันเนาะ ซึ่งแน่นอนครับเซตที่ดีที่สุดของตัว Ellen เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเซตนี้นะ2ชิ้นเนี่ย damage น้ำแข็งบวก 10%ส่วน 4 ชิ้นเนี่ยการโจมตีปกติและก็การพุ่งโจมตีเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 20%โดยที่เมื่อตัวละครใดก็ตามในทีมทำให้ศัตรูติดแช่แข็ง หรือทำให้เกิดเอฟเฟกต์น้ำแข็งแตกได้เนี่ยเอฟเฟกต์ตีปกติแล้วก็พุ่งโจมตีด้านบนเนี่ยจะเพิ่มอีก 20%นั่นเอง เพราะงั้นก็โบนัสน้ำแข็ง 10 ตีปกติพุ่งโจมตีเนี่ยบวก 40 นะ โดยรวมก็น่าจะดีที่สุดแล้วล่ะสำหรับตัว Ellen เนาะส่วนอีกอันหนึ่งที่ก็น่าใช้ดีนะสำหรับคนที่ cri rate ยังน้อย หรือไม่ได้มีประจำตัวแล้วใช้เป็นอาวุธ4ดาว cri rate เนี่ยจะหา cri rate เพิ่มจากเซตนี้ก็โอเคนะ อาจจะไม่ได้แรงเท่าอันเมื่อกี้แต่ว่าก็แล้วแต่ละกัน 2 ชิ้นจะบวก cri rate นะครับแล้วก็เมื่อ 4 ชิ้นเนี่ยเมื่อตีปกติหลบหลีกสวนกลับ หรือสกิลพิเศษ X เนี่ยโดนศัตรู แล้วทำให้เกิดการ critical เนี่ยมันจะมี buff พลังโจมตี 9%นะครับต่อเนื่อง 6 วิให้ 1 ขั้น แต่ประเด็นคือมันไม่ได้เขียนไว้ว่าสูงสุดเนี่ยสามารถเก็บได้กี่ขั้นนะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคริรัวๆเนี่ยก็ไม่แน่ว่าบางทีอาจจะได้เรื่อยๆเลยก็ได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันอยู่ stack ละ 6 วิเนาะ ก็ไม่รู้ว่าดีขนาดไหนเหมือนกัน แต่คิดว่าไม่น่าจะดีเท่าเซตน้ำแข็งนะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงทีมของตัวละครนี้เนี่ยก็คงไม่พ้นหน้า 3 คนนี้นี่แหละชัดๆกันอยู่ ตัวหลักของเราก็คือ Ellen เนาะ ส่วนตัวที่2เนี่ยไลเคออนครับ ถามว่าพี่ไลเคออนเนี่ยทำไมจะต้องมีใช่ไหมหนึ่งเลยก็คือเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วก็เป็นฝ่ายเดียวกันก็คือ Victoria Housekeeping หรือบริษัททำความสะอาด ฝ่ายเดียวกับ Ellen นั่นแหละ แต่จริงๆ skill ของพี่แกเนี่ยคือถ้าคุณใช้สกิลพิเศษ X ของพี่แก หรือคุณเคาน์เตอร์แล้วก็ตีสวนศัตรูไปเนี่ยพี่แกจะทำให้ศัตรูเนี่ยมีความต้านทานน้ำแข็งเนี่ยลดลง 25% ต่อเนื่อง 30 วินาที ซึ่งมันจะทำให้บางต่อความเสียหายน้ำแข็งมากๆ อันนี้เป็นจุดเพิ่ม damage ได้ดีมากๆเลยส่วนหนึ่งนะ อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าคุณใช้กับฝ่ายเดียวกันหรือธาตุเดียวกันเนี่ย เวลาไลเคออนไปตีศัตรูที่โดน stun หรือไป stun ศัตรูพอดีเนี่ย มันจะทำให้ตัวคูณ stun damage ของเป้าหมายเพิ่มขึ้น 35% โดน damage ระหว่างโดน stun แรงขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นอันนี้ก็ควรจะมีเลยแหละสำหรับคนที่จะเล่นทีมน้ำแข็งนะ ถ้าเกิดว่าในอนาคตมีตัว damage น้ำแข็งมาอีก ก็คงจะได้ใช้ไลเคออนไปลดต้านให้อยู่ดีแหละ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็คือโซกากุนั่นเอง โซกากุเป็นตัว 4 ดาวนะครับ มี rate อยู่ในตู้ Ellen เนี่ยแหละ ก็คิดว่าถ้าเปิดกันก็น่าจะหลุดมาบ้างสักตัว 2 ตัวเนาะ โดยที่ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละคร support นะครับ มีความดีงามให้ Ellen ยังไงบ้าง ตัวละครนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณทำการเข้าสู่สนามผ่านสกิลต่อเนื่อง พอเขาใช้สกิลต่อเนื่องมาเนี่ยแล้วเขาใช้สกิลเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครทั้งทีมนะครับได้ buff พลังโจมตีนั่นเอง แจกพลังโจมตีละ1นะอันนี้ แล้วก็ความสามารถเพิ่มเติมถ้าเกิดว่าคุณใช้กับตัวละครที่เป็นธาตุเดียวกันก็คือน้ำแข็ง เวลาโซกากุใช้สกิลแล้วก็ใช้ stack ของสกิลตัวเองเนี่ยมันจะทำให้ทั้งทีมได้รับความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มขึ้น 20% 22 วินาที ซึ่งแค่นี้ก็น่าใช้แล้วครับ ก็คือ buff ความเสียหายน้ำแข็งเพิ่ม buff พลังโจมตีเพิ่ม Ellen ก็ได้เต็มๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณกดสกิลได้ถูกต้องนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวอะไรเลย คุณจะทำยังไง ผมก็แค่จะบอกว่าคุณก็แค่ชิปหายนั่นเองนะครับ <laughs> อย่างน้อยๆ คุณไม่ต้องมี 2 ตัวก็ได้ แต่ขอคุณมีตัวน้ำแข็ง ตัวใดตัวหนึ่งในนี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีไลเคออน คุณก็ไปใช้ตัวอื่น เป็นตัวสุดท้ายก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ จะเป็นตัว support ตัวอื่นธาตุอื่นก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีน้องโซกากุ แต่ไม่มีไลเคออน สิ่งที่คุณทำได้ก็คือคุณก็ใช้โซกากุ buff ไปก็ได้ ส่วนตัวของไลเคออนเนี่ยคุณก็ไปหาตัว stun มาแทนที่นั่นเอง ขอแค่มีน้ำแข็งในทีมก็พอเล่นได้แล้ว แต่ให้ดีที่สุดก็คือเต็มทีมเลย full team ประมาณนี้เลย ส่วนน้องแบงบูเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าอันไหนดีที่สุดก็แล้วกันเนาะแต่ว่าถ้าสกิลใช้งานเข้ากันที่สุดก็จะเป็นชาร์กบูหรือที่สวมชุดฉลามเนี่ยแหละ มันจะทำให้ศัตรูติดแช่แข็งจากสกิลของตัวแบงบูง่ายขึ้นนั่นเอง และที่เหลือก็เป็นการทำ damage แล้วก็สะสมค่า Ice Anomaly นั่นเอง ก็ไม่รู้ว่ามีตัวดีกว่านี้ไหมนะ แต่ว่าผมแบบว่าเลือกแล้วมันดันโชคดีออกเร็วก็เลยได้มาใช้เนาะ ทีนี้ส่วนที่ผมเน้นที่สุด เพราะว่าผมพยายามลองหลาย ๆ วิธีเนาะว่าวิธีไหนจะเล่นทีมนี้ได้ดีที่สุดนั่นก็คือวิธีการเล่นทีมนี้นั่นเอง มันใช้ได้อาจจะไม่เป๊ะมากทุกอย่างนะ ถ้าเกิดว่าคุณเอาไปใช้จริง เพราะมันมีหลายสถานการณ์ทั้งมอนตีมาเราต้องหลบ เราต้อง parry เราต้องอะไรต่างๆ นานา มันอาจจะไม่เป๊ะมากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขที่คุณควรจะทำอยู่ ถ้าคุณสามารถทำได้คุณก็จะสามารถรีด damage ของทีมได้เยอะมากนั่นเอง โดยที่สิ่งที่คุณจะต้องเก็บเลยเนี่ยก็คือ stack ของสกิลน้องโซกากุ เวลาคุณใช้งานน้องโซกากุเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีแต้ม stack เนี่ย3จุดอยู่ใต้หน้าตัวละครใช่ไหม อันนี้คือจุดที่คุณต้องเก็บให้เต็ม ก่อนที่คุณจะไป full combo เก็บได้ด้วยการที่คุณเอาออกมากดสกิลพิเศษ หรือคุณจะ chain combo สลับมาก็ได้ คุณจะได้ 1 แต้มฟรี เวลาเล่นเนี่ยคุณก็พยายามเก็บแต้มให้เต็มแค่นั้นก็พอสำหรับน้องโซกากุ ส่วนทางฝั่งของไลเคออนใช่ไหมไลเคออนก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ สิ่งที่คุณควรจะทำให้ได้ก็คือ คุณจะต้องกด skill พิเศษใส่ตัวมอนให้ได้ หรือไม่คุณก็ parry ให้ถูกจังหวะแล้วก็เตะสวนมันไปเลย เพื่อทำการลดต้านมอนนั่นเอง โดยที่ถ้าเกิดว่ามอนติดลดต้านน้ำแข็งแล้วเนี่ยมันจะติดสัญลักษณ์อันนี้นั่นเอง ถ้าเกิดว่ามอนมีสัญลักษณ์นี้อยู่แสดงว่าโดนลดต้านน้ำแข็งเรียบร้อย ทีนี้เวลาคุณจะ full combo เนี่ยแนะนำให้คุณทำการ stun มอนไปก่อน ถ้าเกิดว่าคุณ stun มอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย chain มันก็จะขึ้นมาครับ อันนี้คือ 2 อย่างที่คุณต้องทำในการเล่นทีมนี้ ก็คือคุณควรจะเก็บ stack ของโซกากุให้เต็ม 3 แต้มก่อน 2 ก็คือทำให้มอนติด stack นี้ด้วยการเตะสวนของไลเคออนหรือกด skill พิเศษค้างนั่นเอง พอมอนมันติดหลอด stagger เต็มเนี่ยแนะนำให้คุณ stun ด้วยตัวของเอเลน ถ้าเกิดว่าคุณใช้เอเลน stun เนี่ย chain มันจะให้เลือกระหว่างไลเคออนกับโซกากุ ให้คุณเลือกเป็นไลเคออนไปก่อนเอามาเตะเพื่อเพิ่มตัวคูณ damage stun นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณเปลี่ยนกลับไปเป็นน้องโซกากุ ดูดีๆนะว่า stack คุณเต็มหรือเปล่า ถ้าเต็มมันจะขึ้นเป็นไฟแบบนี้ พอคุณสลับ chain ออกมาแล้วเนี่ยน้องมันจะทำการใช้ skill แบบอัตโนมัติไปเอง แล้วมันจะกิน stack 3 stack หลังจากนั้นเนี่ย chain สุดท้ายเนี่ยให้คุณกดเอาแบงบูไปกระแทกมัน หรือเปลี่ยนเป็นตัวเอเลนไปเลยก็ได้ อันนี้คือ full combo buff เรียบร้อย คุณจะเห็นว่าใต้หลอดพลังงานของเอเลนเนี่ยมันมี buff ขึ้น 2 อัน อันนึงเป็น buff พลังโจมตี อันนึงเป็น buff ความเสียหายน้ำแข็ง แต่ว่าอันนี้ผมพลาดนิดหน่อยก็คือทางฝั่งของศัตรูเนี่ยมันไม่ติดลดต้านของไลเคออน แต่ก็ไม่เป็นไร พอเสร็จแบบนี้เรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ถ้าคุณมี ulti คุณกด ulti เลยก็ได้ครับ แต่ถ้าคุณไม่มี ulti หรือ ulti หมดแล้วให้คุณกด E 2 รอบครับ แล้วคุณก็ตีปกติรัวๆได้เลย แค่นี้ก็ถือว่าได้ buff แบบครบเต็มที่แล้วอะอย่างที่บอกครับมันค่อนข้าง flex ได้เยอะมาก มันแล้วแต่สถานการณ์เลยอะเพราะบางทีเราก็เลือกไม่ได้ ว่าใครจะเป็นคนเบรกใครจะเป็นคนอะไร เพราะบางทีเตะๆไปอยู่ดีๆ หลอดมันเต็มแล้วเราไปตีเบรกมันพอดีมันก็ล้มนะตรงนั้นเลย ยังไม่ทันได้สลับตรงสลับตัว แต่ key หลักมันคือ ก่อนที่จะไปเล่นเอเลนเนี่ยตัวสุดท้ายก่อนไปเล่นเอเลนจะต้องเป็นตัวของโซกากุ เพราะว่า buff โซกากุมันจะส่งไปยังตัวถัดไปที่สลับเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากให้เอเลนได้ buff เนี่ยคุณจะต้องเป็นโซกากุก่อนแล้วค่อยเป็นเอเลนคุณจะเป็นเอเลนก่อนที่จะเป็นโซกากุไม่ได้ ถ้าคุณกดผิดเนี่ยคุณจะไม่ได้ buff พลังโจมตีนั่นเอง คุณก็จะได้แค่ buff โบนัสน้ำแข็งเนาะ อยากได้เต็มจริงๆ ก็ต้องเก็บทั้ง stack และก็เรียง chain ให้ถูกนั่นเอง แต่ถามว่าจริงๆ มันมีผลอะไรเยอะไหมส่วนตัวผมก็เฉยๆ ขอแค่ได้เป็นโบนัสน้ำแข็งกับลดต้านน้ำแข็งของไลเคออนโดนตัวมอน แค่นั้นก็แรงแล้วนะ แต่แค่ถ้าอยากเอาสุดๆ ก็ต้องเรียงดีๆหน่อยอะคือผมจะบอกว่าผมก็เทียบไม่ได้เหมือนกันว่า ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นในเกมตัว 5 ดาวในเกม มันแรงกว่ามากแค่ไหน แต่ต้องบอกว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เข้าใจง่าย ถ้าคุณมีประจำตัวมันยิ่งใช้งานง่ายเลย เพราะว่ามัน cri ง่าย แล้วก็คีแรงตั้งแต่ต้นเกม ตัว buff ตัวอะไรพวกนี้ก็มีมาเสิร์ฟพร้อมเลย คิดว่าน่าจะเป็นตัวสาย damage ที่แรงที่สุดณตอนนี้ เพราะว่า damage ส่วนตัวก็แรงตัว buff ก็พร้อมกว่าทีมอื่นเยอะ คงต้องรอดูตัวในอนาคตมาเทียบกันอีกเยอะว่าจะเป็นยังไง แต่ณตอนนี้คือคิดว่าก็น่าจะเป็นตัวที่แรงที่สุดณตอนนี้แล้วล่ะ ใครได้มาก็รีบใช้ครับ ก่อนตก meta นะ